แล้วถ้าบอร์ดมันเป็นอย่างเงี้ยโอกาสที่ไก่ตัวหลังจะตายมันก็สูงถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม ไอ้เหี้ยไก่แม่งไม่ตายที แต่ละควร ไม่ควรเนี่ย ไม่ควรเนี่ย เลือด ผมอาจจะต้องไม่โฮไม่อะไรทั้งนั้นผมต้อง save เลือด โอ้โอไอ้นี่ มันก็รู้อยู่แล้วอะว่าต้องโดนอะทันทีที่ซื้อไอ้นี่มา ถูกไหมล่ะ อุ้ยทำไม Quillboar อ๋อเพราะว่ามันมีสัตว์เหรอเกมนี้มันต้องเป็นสัตว์ Quillboar ถูกไหม เพราะว่า ถ้ามันมีสัตว์ยังไงมันก็ต้อง Quillboar แหละ ถ้าเล่น Elemental แม่งต้องแบบประมาณสัก 3,000 5,000 นะผมว่านะ น่าจะดูมีความเป็นไปได้ ขายนี่ทิ้ง โอ้โอมันขโมยของผมไปแล้ว ไม่ได้ถูกไหม ใส่สุดผมก็ยังดูจะไม่ไหวว่ะ โอ้ ไม่รู้แกะยังไง โอเค อุ้ยสู้ได้เหรอเพราะว่า ซื้อมีเงิน5ตัว โอ้โอ ทำไมไม่มันไม่ได้ ปือบอ ฟอสปือบอ เอ้ยนี่มันมาจากเคฟเอ้ย League of Legends มันเนี่ย DJ Sona โอ้โอ โอ้โออันนี้ tier 6อ่ะ เฮ้ยเสร็จเทอนี้ไหม ผมยังไม่มี full ball เลย ผมได้ tier 5ตัวหนึ่งเนี่ย โอ้โห ติด game over อย่าเพิ่งชะล่าใจหนุ่มอย่าเพิ่งชะล่าใจ โอ้โห วันนี้ฟาร์มหมูเลย เปิด happy คนเลี้ยงหมูเลย มันก็ตับไอ้นี่ตับไอ้นี่เล่นเงี้ย โอ้โหนกก็ต้องซื้อไหมอ่ะ อุ้ย เอาน้ำไหม โอ้นกก็ต้องถือ เดี๋ยวผมค่อยไปหานกทีหลังไหม คือตอนนี้บอร์ดผมกำลังประสบปัญหาว่ะ คือณตรงนี้มันไม่แข็งอะ ไงดีวะ พี่อันผมเล่น combo ไดโนเสาร์ ถ้าไก่ damage ค้างที่20แสดงว่านายใช้ spell tier 6 buff ให้มันเป็น20 20ถ้าใช้ spell tier 6 buff ให้เป็น20 20อะผมเคยทำแล้วมัน bug โอ้โอมโดน10ตรงนี้โอเคยัง โอ้โห ไอเวน เหลือจะเชื่อ turn 7บ้าไปแล้วไปเล่นกับ เล่นคนเดียวไปเลย เล่นคนเดียวไปเลยถ้าอย่างเงี้ย โอ้ผมอยากขายนี่ทิ้งแล้ว Discover Cool Ball ทำไงดีวะ อัพ tier ลงมา ผมขายนี่ทิ้ง ผมต้องหาแรลลี่ถูกไหม แล้ว turn หน้าผมก็ เฮ้ยไอ้นี่ยังพอดูเป็นผู้เป็นคนนะไอ้เชี่ยไอ้ตัวก่อนหน้านี้คือ what the fuck มาก อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค น่าจะฟื้นถ้าอย่างนี้น่าจะฟื้น ว่าเดี๋ยวต้องปล่อย Tempest ไปแล้ว โอ้โอ golden นกอ่ะนกก็ดีนะแต่ว่ายังก่อนได้ไหม อ๋อมันต้องเอา เรียบร้อย ไปนี่ โอ้โหยี่บวย ยี่บวย เริ่มไม่ใช่คนแล้วแบบนี้ใช่เป็นหมู เป็นหมู เริ่มเป็นหมู ผู้เป็นหมี พี่เป็นหมู เฮ้ยมันไอ้นี่เดียวกับผมเลยวะ Snicker Snack เหมือนกัน แต่ setup มันแปลกๆหน่อย Dark Gate ต้องไปอย่างเงี้ยเหรอผมจะขายใครล่ะทีนี้ชิบหายละ ต้องได้ย้ายบัตรเจม ขายนกเหรอไม่ได้ ขายนี่อ่ะ เปลี่ยนไหมอ่ะ <laughs> แย่แล้ว ทำไงดีวะ Attack ไม่มีเลย ผมต้องหาไอ้หมู Attack มาฟาร์มสัก turn 2 turn 3 turn 4 turn turn 10เลือดมันเยอะแหละ แต่ว่า โอเค ถ้า turn 10คนอื่นจะประมาณนี้ผมก็ได้ ผมก็โอเค ผมสู้ ผมก็ใจสู้อยู่ คือพอเหมือนเกมเรามาเร็ว เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นมันประมาณไหนกันไง ถ้าประมาณนี้ผมก็โอเคอยู่ คุยกันได้อยู่ ต้องการ End Turn Effect ต้องการย้ายบัตรเจม ต้องการหมูฟาร์ม Attack End Turn Effect ย้ายบัตรเจมหมูฟาร์ม Attack โอ้โห โอ้ไอ้นี่คือไอ้แรลลี่ใหญ่ๆนั่นนี่หว่าผมจะมีแค่เลือดอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวแล้วว่ะ ก็400เลยนะ เลือดโง่ๆที่ว่านี่ก็400อยู่นะ ผมต้องการ End Turn Effect ก็ผมต้องการไอ้นี่ด้วยอ่ะไอ้ตัวที่มันให้ Attack อ่ะ ไม่ก็ไอ้ตัวที่มันไอ้นี่ก็ได้ โอ้ถ้า200ผมก็ไม่โอ้โอ แล้วพอมันเป็นสเต็กกดอนอย่างนี้สู้กันทั้งวันอ่ะผมก็ตายถูกไหม มันเป็น อะไรที่แพ้ทางกันโดยสิ้นเชิง โอ้โอเหลือแค่นี้แล้ว ไอ้นี่ได้ ไอ้นี่ได้ โอ้โหทันไหมอ่ะ ทันไหมอ่ะ โอ้โอ Who would have thought Who would have thought คือ Attack ผมต้องมากพอที่จะตบไอ้พวกกีกี้มันให้ตายอ่ะ ต้องอย่างน้อยสัก50 40 50อ่ะโอเคแล้ว โอ้ One attack No. ค่อนข้างจะมั่นใจครับค่อนข้างจะมั่นใจ ค่อนข้างจะมั่นใจ ผมว่าผมก็ไม่ทำได้เหมือนกัน ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าผมเห็น quest แล้วผมรู้ว่าผมต้องเล่นอะไร มันเริ่มคล้ายๆประดับที่แบบพอเราเห็น มันเริ่มดีขึ้นอ่ะโดยรวมอ่ะ แต่มันก็ไม่ถึงขั้นกับว่าแตกฉานหรือว่าอะไร มันยังไม่เท่าซีซั่นที่แล้ว ถ้าไม่มีหมูพี่จะไปเลยครับคือประดับนี้ตอนเลือกผมก็เห็นหมูแล้วไง แต่ถ้าสมมติไม่มีหมูมันก็ต้องไปเล่น Murloc End Turn Effect Battle Cry แบบก่อนหน้าที่มันจะ nerf อะ มันเล่นแบบนั้นได้ หรือไม่ก็ไปเล่นเอลลี่ แต่คือ Hero Power ผมอะมันเล่นบอลเลอร์ได้ไง คือถ้าสมมติมันไม่มีผมก็อาจจะไม่เลือกอันนี้มันแล้วแต่ว่า มันแล้วแต่ว่าเจออะไรด้วยแหละ มันแล้วแต่ว่าเจออะไร คือมันไม่ใช่ว่าถ้าเราเลือก reward นี้มาแล้วเราไม่เจอตัวที่เราจะเล่นเราจะไปเล่นนะเอ้ยเราเลือก reward นี้มาแล้วเราไม่เล่นอันนี้เราจะไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย คำถามมันอยู่ที่ว่าถ้าสมมุติมันไม่มีเราจะเลือกอันนี้มาทำไม เราจะเลือกไหมอะไรแบบเนี้ย คำถามมันควรจะต้องเป็นแบบนั้นมากกว่า ผมอยากได้ถอนน่ะ มันไม่มีถอนให้ผมเลยวะ <gasps> This is so sad นะ This is so sad หมูยักษ์ หมูยักษ์ มันอาจจะไม่เหมาะกับสู้ไอ้นั่นแต่ว่าผมคิดว่า ได้ผมคิดว่าได้ I like to think so attack มันพอที่จะตบไอ้นั่นเขาได้มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แต่เรา 8,000 ไงแต่บางที 8,000 มันก็ ไม่พอว่าวะอ๋อถ้าอย่างเงี้ยสบาย มันต้องเป็นไอ้นี่เว้ยมันต้องเป็น mana saver เว้ย ถ้ามันเป็นไอ้เนี่ยไม่ได้เพราะว่าโอกาสที่ไอ้ไก่ตัวหลังจะตายคือไก่ตัวหลังคือ key ของเกมเนี้ย ถ้าเกิดไก่ตัวหลังตายก็จบ แล้วถ้าบอร์ดมันเป็นอย่างเงี้ยโอกาสที่ไก่ตัวหลังจะตายมันก็สูงถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม ไอ้เหี้ยไก่ไม่ตายที <laughs> โอ้โอ มันกี่พันแล้วนะมึงเห็นไหมน่ะเป็นแสนเป็นล้านแล้วน่ะ อ้าวไอ้นี่แพ้ผี อ๋อมันออกมันรู้ว่า อะไรรอมันอยู่ โอเค สวย สวย Why Why เหมือนเด็กน้อยเขาไปแล้วผมก็ยังเล่นอยู่ผมยังสนุกกับการเล่นอยู่ DY ชิว DY ชิว DY ชิว 3ตัว DY ชิว DY ชิวบับบับ อุ้ยแต่จริงๆผมว่าบอร์ดไอ้เนี่ยถ้ากลับมาสู้กันอีกทีผมว่าอาจจะชนะ แต่มันอาจจะไก่อาจจะโดนตบตายไปอะไรเงี้ย แล้วถ้าไก่ตัวหลังไม่ตายผมว่ายังไงเขาก็สู้ได้ ป้อมนี้มันต้องเป็น Mana Saber แล้วมันต้องไม่เอาไอ้นี่ด้วยไอ้172เนี่ยไอ้ตัวนี้ไม่จำเป็นเลยเปลี่ยนเป็น Mana Saber หรืออะไรยังจะดีกว่าได้ 1,400 Attack 1,400เลือด10,000หมื่นเท่าไหร่ 10,900ไม่ได้จบเกมที่ Attack 100แล้วเลือด 2,000 <laughs> ทายผิดนะ ทายผิดไปนิดนึง